สวัสดีค่ะ ก็กลับมาจากไร่นะคะ แล้วก็เห็นไปรษณีย์เขาของมาส่งนะคะ ก็ได้รับแล้วนะคะน้องอีทเดี๋ยวพี่ก็ทำการแพ็คแล้วก็เอาไปถวายวัด แต่ละวัดเนาะ อันนี้คือ วัดกกตูมนะคะ มี ปลาขนมกุนเชียง อันนี้ วัดป่า ภูหลวงนะคะ เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวขออนุญาตไปฝากพวกไอเขาจะขึ้นถ้ำวันนี้ค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันพระใหญ่ปะ เดี๋ยว ไปค่ะ เดี๋ยวไปกับส้ม เนี่ยค่ะ ก็ขอนุ่นอะมุโนอะอะไรนะอนุโมทนาบุญกับน้องอีทนะคะ ขอให้น้องอีทมีหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง แล้วก็อันนี้คือวัดป่าภูหลวงนะคะ ของวัดบ้านกกตูมนะคะ
จ้า
ดูหนังหน้าไม่ออก คือ
ปังปังรวยๆนะคะ FC ค่ะ
เออ เนี่ย ไอจากน้องอีท เพิ่นก็ฉันอยู่ดีว่ะ เออ เอาตะกร้าคืนด้วยนะคะ
อ้าว
แล้วก็มีวัดบ้านกกตูมใครบ้างอะที่สามารถทำแต่ว่าภูมะฮาวน่ะ ค่อยทำใส่เอง
อ้าว
กะ ค่อยเห็นอันป่าส้มป่าเผลยนะเอ็ดซุมเจ้าเอ็ดน้ำพริกอะนะ อ่ะอวยพรหน่อย
ขอให้ร่ำให้รวยนะคะ
โอ้ยหนังหน้าไม่ออก ฮะ มื้อนี้วันพระดีว่ะ
เออวันพระ
ซุมเจ้าขึ้นไปนอนอยู่ดีว่ะ
ขึ้น ปะ
มีเฮ้ย ยังมีบรรลุ
เอาเขาไม่ได้เรียกว่าบรรลุเลย
มียานผี
ผีเสื้อได้พัดลมก็มีไฟฟ้า
ไม่มีเสือซุมเจ้าน่ะยามค่อยปวดเหนียวปวดเผลอแลบเผลอพาลูกเมยังมีบรรลุยังมีพร้อม ไปไปมาแล้วทิมค่อยกลางขั้นเด้
ไม่ทิ้งหรอกไม่ทิ้งหรอกไปไปไป
มีค่อย โอ้ยเพื่อหนังสมาธิเพื่อสวดมนต์ ไม่ไหวยังไม่บรรลุ เนี่ยนะคะก็เอามาฝากกัน แม่ค้ำแม่คูณค่ะ <laughs> ของพระอาจารย์วัดป่าภูหลวงนะคะ กว่าจะได้เดินขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อข่อยบ่อยากเว้า เดินขึ้นไปอ่ะ แต่ว่าข่อยน่ะเป็นคนอัน จะขับมอไซค์ขึ้นไปตรงป่าโกะอ่ะ ฮะ มี
ที่มาใส่ไปนะ
มีมันทางจะเลยจดจัด
มีเจอ
เจิดแท้
แล้ว
มียาเสือเดี๋ยวดอกข่อยยังมีพร้อม
เอาไป
เธอสมเจ้าได้บุญเส
จ้าขอบคุณจ้า
หุยทำเป็นจับ
ว่ามันแตกว่ะ
มันแตกก็ไม่เป็นไร เอายางฮัดไว้ เออ
เขาขายนี่มาบน
ไม่ได้ขายน้องเขาซื้อมา ค่อยนะพักก่อนไปไอ้นี่มันก่อน วันที่25เริ่มขาย เออนี่ก็เพิ่นก็สั่นอยู่เดี๋ยววะเนาะ
จ้า
ค่อยแล้วนึกว่าวัดป่าแล้วเพิ่นละมีสั่นนะนะอุ้ยเอาเพลือวะ
ไว้สั่นของตลาดได้ไหมล่ะ
บอ
แต่ว่านี่นะที่จริงแล้วสดใส่ครีม
ใส่ครีม
ที่จริงแล้วนะเพราะว่าใส่มะขามมันน่ะเนี่ยมัน
อ๋อ อันนี้สับปะรดนะ
มันเปรี้ยว
ใส่ครีมเหรอ
อ๋อ
โอ้
เราอันนั้นเราไม่ได้สันข้าวแล้วเราสันอันนี้แทนมันจะเจ็บท้อง
โอ้โอเค โอเค เดี๋ยวเอาไปอันอีน้อยๆอยู่บอกว่า
น้อยๆเลย
อีน้อยๆเมียผู้ใหญ่ อันนี้นะวัดบ้านเฮาเพิ่นเนี่ยเป็นอันไม่ออกบ้านเฮานะ
เออฝากเพื่อก็ได้นะมา
เฮ้อเขาเอสเฮ้อใดบะฝะน้อยๆเนาะโอเคค่ะ ไปละค่ะ เดี๋ยวมาเล่นใหม่ เอาซื้อบาทเธอนำหะบาทมีต้องเด้อผู้มาหาวเด้อกันซื้อผู้มาหาวนะเธอสูนซื้อวัดบ้าน
อีเบ้น่ะชื่อผู้หลง
มีผู้หลงกันฟังขึ้นแล้ว
บ่
กันฟังขึ้นแล้วเหลือแต่วัดบ้าน
บ้านเฮา
เออเฮ้อเฮ้อสูนซื้ออันแน่แล้วก็แบ่งกินแล้วก็แบ่งซื้อ อันหะขนมนะยังเอามาเฮออี
เอาถุงมาแพ็คเลยนะ
มีขนมนะกันนั้นยังเอามาเฮอสู
อันนี้เอาเที่ยววัดเลยบ่
เอออันนี้นะเฮอวัดเลย เออ
เนี่ยบ่ได้เอามือตุ่นแล้วมีกินจะเธออีตาดับเลย
อยู่เฮิรน
เออ
แต่จะไปกินน้ำมันเสื้อกันได้ของฟ้าน้ำมันไม่ได้เคยได้จักตั้งเป็นบ่
เนี่ยบ่เด้อมีได้กินน่ะ
ได้กินมันเหลือหลายอยู่อันนี้นะเป็นปิ๊บ
เออเอออีเบียลงวัดนี่นะ
เออ
น้ำมาฝากกันไหนจะได้ของฟ้า
เฮ้ยอีเบียลงได้ตัวเบียลงได้
เออเออ
ตัวไม่ได้เวลา
วัดบ้านเฮาได
เฮาอะไรอีเบียลง
เออ วัดบ้านเฮา
อีเบียคือวัดโคมแม่ควาน
วัดบ้านเฮา
อันนี้คือแบ่งเนาะ
เออ สูก็แบ่งกินแบ่งเพลกินน้ำเดียวนี้แล้วแล้วก็เอาซื้อวัด
มาให้
โอเคค่ะหะภูไม่ห้าวไม่ต้องซื้อเพราะกันซื้อคู่มือ
โอเค
เออเออ